อะไร ต้นการ
ป่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม้อะไรไม่รู้ มีไม้สน ไม้อะไรไม่รู้ เยอะแยะไปหมดจำชื่อไอซ์เหรอ มันแปลเป็นภาษาไทยว่าไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ ดู อยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ ก็จริงๆไม่ใช่แอปเปิลป่าหรอกก็เป็นแอปเปิลที่ น่าจะออกเองนะ แล้วก็เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้บำรุงอะไรเงี้ย ก็เลยลูกไม่ค่อยโตเหมือนที่เราเห็นในตลาดกันนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เต็มหมดเลย ร่วง ลงไป ลงมาพื้นดินเลยนะคะ ลูกลูกเล็กลูกใหญ่ลูกอะไรเงี้ยมีเยอะค่ะ มันกำลังไม่มันยังไม่สุกมากแต่มันจะเปรี้ยวๆอร่อยนะคะเอาไปตำหรือเอาไปจิ้มทำเป็น เอ่อเหมือนน้ำพริกน้ำปลาเหมือนมะม่วงอะค่ะ หรือก็เอาไปตำก็ได้นะคะสอกเปรี้ยวนิดๆไม่เปรี้ยวมากหรอก อร่อยค่ะอร่อยกรอบๆนะคะ นี่ต้นเขานะคะต้นเขา ดู สองต้นเลยเหรอเนี่ยโอ้จริงๆด้วย ดูเป็นคุ้มเลย กิ่งโน้มลงมาถึงดินเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดินไปเดินเดินไปเดินมาอ้าวเจอพอดีเพราะเคยเก็บไปแหละปีก่อนๆก็เคยเก็บนะคะ